สตาร์บัคค่ะ เคยเข้ามาก่อนไหม พาคุณคำมาดื่มที่สตาร์บัคค่ะ បងប្អូនមើល យពូហូបបាយเด้อ ประเทศสเปนเด้อ គីបានអាន ស្ដីស្ដីណា តែសត្វប្រទេសសៀមយើងណា
หมดពីរចាន
หมดពីរចាន មើលមានអាណាសល់ទេ ម៉ែបងប្អូនអើយ ហូបអស់រលីងកបេង នេះបើលីតចានបានផងលីតហើយនេះ បើទៅ <laughs> បងប្អូន នឹមខ្មែរមកเที่ยวเมืองโน មើលចុះ មើល มาเที่ยวประเทศสเปนสนุกไหม
สนุกเลย ได้กินอาหารบ้านเราด้วย เหมือนบ้านเราเลย กินหมดไปตั้งสองจาน
ใช่ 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 โอ้ จับไว้ดีๆ เออ เดี๋ยว ไง ไง เออ ไม่ ไม่ เข้าไปอีก เอาเข้าไปอีก เข้าไปอีก เออ เออ ประมาณนั้นแหละ เออ สวยค่ะ เอาถ่าย ถ่าย เอาถ่ายไป ถ่าย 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 เออ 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 สวยค่ะ สวยค่ะ ไปกันค่ะคุณคำ
ไปนั่งรถไฟค่ะ
ไม่นั่งเฉยๆ นอนด้วย
มานอนด้วย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ไม่เคยนั่งรถไฟเลย
ไม่เคยนั่ง ใช่ ไม่เคยนั่งแต่นอนเลย
ไม่เคยนั่งแต่มานอนเลยนะ บ้านเราไม่เคยนั่งรถไฟเลย บ้านเราประเทศเขานอน
บ้านเรามีแต่เธอไม่เคยลอง
ใช่ ใช่
โอเค
Make sure. And yeah, I realized, oh,
คุณคำกินอะไรคะ
The food.
มันคืออะไรคะ
I realized
ของหวานเปรี้ยวไอศกรีม
Oh, I rang them and I was like, "Okay, I'm coming now."
ชนแก้วค่ะ Skål. ใช่ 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 ใช่